ครับ400 เมตรครับ เฮ้ย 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 อะไรวะ เฮ้ย
กันในวันพรุ่งนี้นะคะ ก็มีหลาย ๆ ทีมนะคะ มา ทำการซ้อมนะคะ การแข่งขันนะคะ ทักทายกันเข้ามาได้นะคะ ใครที่กำลังรับชมอยู่ในขณะนี้นะคะจีจี้ขออนุญาตทำหน้าที่การแทนdjkaiนิดนึงนะคะ เนื่องจากdjkaiไปอยู่ต้นสนามนะคะ ตอนนี้นะคะ ก็ไปเก็บภาพบรรยากาศนะคะ ที่ต้นสนามให้กับคุณผู้ชมนะคะ ได้ รับชมกันด้วยนะคะ มาแล้วค่ะตัวแรงของเรานะคะ แหวนกับสามแหวนเจอกันแน่นะคะพรุ่งนี้ค่ะพรุ่งนี้นะคะ ฝากถึงทุกค่ายนะคะ ทุกซุ้มนะคะพรุ่งนี้มาเจอกันได้ที่นี่นะคะ มาประลองความแรงกันนะคะ ที่สนามทองอินนะคะ บางเลนนครปฐมค่ะ แล้วก็ฝากถึงคุณผู้ชมด้วยนะคะ ใครที่อยู่บริเวณใกล้ๆนะคะ หรือว่าพรุ่งนี้เป็นวันหยุดพักผ่อนนะคะ ไม่ได้ไปไหนกันนะคะ มาเที่ยวกันได้นะคะ มาดูชมการแข่งขันเรือนะคะ ที่สวนน้ำแห่งนี้นะคะ เพจdjkaiไลฟ์สดก็ยังคงทำหน้าที่นะคะไลฟ์สดหาให้กับคุณผู้ชมได้รับชมกันอย่างแน่นอนเลยทีเดียวค่ะ มาแล้วค่ะdjkaiนะ <laughs> แอบ ไอ้นี่หนู ได้แต่ว่า
ต้องบอกว่าอาร์ตี้ได้แชมป์หลายสนามนะได้ถ้วยหลายใบแล้วนะครับตัวเล็กแค่นี้ครับยอดวิวจะเป็นล้านแล้วนะฮะเป็นเล่นไป นี่ครับอาร์ตี้ครับ นี่ครับอาร์ตี้ฮะสามแหวนเขาแรงอยู่นะตอนนี้ นี่ฟังเสียงฟังเสียง นี่ครับมาดูฝีมือตัวเล็กนิดเดียวครับอาร์ตี้ครับ ฝีมือไม่ธรรมดานะฮะ มาดูอาร์ตี้ออกตัวครับ ไปครับออกมา ออกมาแล้วครับมาแล้วครับอาร์ตี้มาแล้ว อย่างมันครับ เรียบร้อยมา400 เมตรเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมครับ400 เมตรครับ เฮ้ย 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 อะไรวะ เฮ้ยอาร์ตี้ชน หลักครับชนหลักครับ โอ้โหคุณผู้ชมครับ เฮ้ยชนหลักชนหลักอาร์ตี้ชนหลักครับ โอ้โหอาร์ตี้แรงมากเฮ้ยเรือดูหน่อย เอ้ยดูหน่อย โอ้อาร์ตี้ครับเรือชนครับ เรือชนหลักครับคุณผู้ชมครับ ชนหลักครับโอ้โห อาร์ตี้ไม่เป็นไรครับอาร์ตี้ไม่เป็นไรครับว่ายน้ำเข้าฝั่งได้ครับน้ำไม่ลึกนะฮะ น้ำไม่ลึกครับอาร์ตี้เข้าฝั่งได้ครับอาร์ตี้เข้าฝั่งได้ครับ โอ้โหอาร์ตี้ครับ ไปแล้วครับเรือไปดูของอาร์ตี้กันแล้วครับ อาร์ตี้อยู่ตรงนี้ฮะ น้ำมันไม่ลึกนะครับคุณผู้ชมครับน้ำไม่ลึกฮะ อุบัติเหตุครับนี่ครับอาร์ตี้อยู่ตรงนี้ครับอาร์ตี้อยู่ตรงนี้ครับ อาร์ตี้อยู่ตรงนี้น้ำมันไม่ลึกนะฮะน้ำไม่ลึกครับ น้ำไม่ลึกครับโอ้โหคุณผู้ชมครับ อุบัติเหตุแล้วครับ อุบัติเหตุครับ อาร์ตี้ไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไรฮะ ผมไม่มั่นใจว่าเมื่อกี้เขาโดดทันหรือเปล่า โอ้โหมันฉลับเข้าไปครับมันฉลับเข้าไปนะไปชนหลัก500 เมตรเข้าไปครับ
เพราะเราเข้าจากห้านไงอะเอาสายลบไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเก็บได้
ก็ยกยังไง
ไม่เป็นไรครับอาร์ตี้ว่ายน้ำได้ครับว่ายน้ำได้น้ำไม่ลึกด้วยครับ เอาไม้ยาวๆอ่ะพาด เจ ดึงสายตรงนี้แล้วก็เอาไม้ยาวๆพาดข้างบน ดึงให้เป็น สี่เหลี่ยมผืนผ้าแบบเนี้ย เบิร์ด โอ้โหคุณผู้ชมครับ
ลงยังไง
อุบัติเหตุครับ ให้มันตรงไปงี้ ดึงสายมาให้ตรงไปงี้
สายมาให้ตรง
ตั้งฉากอย่างเงี้ยตั้งฉากเงี้ยดึงขึ้นไปข้างบน ไม่ต้องขึ้นเอาวางกับพื้นให้มันฉากไปโอเคแล้วก็เอากระดานมาวาง นั่นแหละเอากระดานมาวางให้เขาเหยียบกระดานไป โอเคไหม โอเคครับคุณผู้ชมครับ อาร์ตี้ไม่เป็นไรครับอาร์ตี้ไม่เป็นไรครับ โอ้ไปชนหลักเขาครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับหลักใหญ่หลัก500 เมตรนะครับ คืออาร์ตี้หลุดหลัก400 เมตรไปครับ หลุดหลัก400 เมตรไปครับพอไปถึง500 เมตรมันก็ฉลับเข้าไปครับ น้ำไม่ลึกนะที่นี้เป็นบ่อเป็นบ่อปลาครับ
จะได้เหรอ
ไม่ใช่วางตามยาวดีเอาไม้เล็กๆบางๆนั่นแหละแบบนั้นแหละแต่เอาไม้บางๆวาง
ไม่มี
นู่นนู่นนู่น เห็นไหมครับคุณผู้ชมนะน้ำแค่นั้นเองครับน้ำแค่นั้นเองครับ โอ้อาร์ตี้เจ็บหรือเปล่าครับอุ้มอาร์ตี้ขึ้นมานะครับอุ้มอาร์ตี้ขึ้นมาครับ โอ้น้องเก่งด้วยครับ น้องอาร์ตี้น่าจะเจ็บอยู่ครับน่าจะเจ็บอยู่ครับ แต่น้ำมันไม่ลึกนะครับคุณผู้ชมฮะน้ำไม่ลึกนะครับเจ็บครับ นี่ครับน้องอาร์ตี้น่าจะเจ็บอยู่ครับ น้ำไม่ลึกนะฮะน้ำแค่อกเองนะครับน้ำแค่อกเองนะครับ น้ำแค่อกนะครับ โอ้โหไปชนตรงนี้ครับ อ้าวเน็ตหลุดไปแล้ว เน็ตหลุดไปแล้วไปโดนอะไรครับวะ เน็ตหลุดไปแล้ว เน็ตหลุดได้ไงวะ นี่ก็ยังมาเต็มเลยวะ มันไม่ขึ้นอะข้างบนเนี่ย ไม่สดแล้ว เน็ตหลุดไปแล้วครับ ลองขยับเลย เอาปล่อยอย่างนั้นแหละ เอาทับไปเหมือนเดิม
มาไหม
ต้องไหลใหม่เลย
ข้างหน้าหรือเปล่าวะ
อืม